สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวศศิธรมีแม่ครัวใหม่มาแนะนำค่ะอ้าแม่ครัวใหม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจ๊เก้าค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
ส้มตำแซ่บๆค่ะ
ส้มตำเผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดค่ะ
แล้ววันนี้มีอะไรบ้าง มีส้มตำมีอะไรบ้าง เครื่องปรุงไหนแนะนำหน่อย
มี มะละกอ แครอท กระเทียม กุ้งแห้ง มะเขือเทศ
ถั่วอะไรคะ ถั่วฝักยาว
ถั่วถั่วฝักยาวค่ะ
อ่า
แล้วก็มะนาว
น้ำ น้ำตาลอะไร
น้ำตาลปี๊บค่ะ
อ่า แล้วนี่น้ำอะไร
น้ำมะนาว
แล้วก็อันนี้น้ำอะไร
น้ำปลา
ค่ะ ใส่พริกไหม
ค่ะ เอาแบบไม่ใส่พริกค่ะ
น้องๆกินได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่พริกไหม
แบบไม่ใส่พริกน้องๆกินได้ค่ะ
อ้าวเรามาลง เรามาลงมือตำกันเลยอ่า ก่อนอื่นใส่อะไรก่อนคะ
กระเทียมค่ะ
อ่ากระเทียมใส่ครกเลย อ่า โขลกกระเทียมก่อนค่ะ โขลกกระเทียมให้แหลกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กระเทียมแหลกแล้วใส่อะไรต่อ ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ
ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ
อ้าว เอาหลบหน่อยอ่า ใส่ถั่วฝักยาวลงไป อ้าว แล้วตำยังไงคะ ตำให้เข้ากันใช่ไหมคะ โขลกเลยค่ะ นี่ค่ะ พอบุบแล้ว เรามาปรุงเครื่องกันค่ะ
น้ำมะนาว
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บหนูเอาอันนี้แค่ค่ะนี่แค่ มันจะได้ออกค่ะ เอ้ยใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็ใส่น้ำมะนาว
น้ำมะนาว ค่ะ
ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ
เทให้หมดเลยนะคะ
หนึ่งลูกค่ะ
หนึ่งลูกค่ะ
แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลา
อ่า เดี๋ยวย่าถือช้อน หนูถือช้อน เดี๋ยวย่าถือบีบให้ ถือช้อนมาลูก อ่า น้ำปลาประมาณสองช้อนก่อนค่ะ เทลงไปค่ะ อ่า
ยีให้เข้ากันค่ะ
อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ อย่าตำนะคะ เดี๋ยวมันกระเด็นใส่ค่ะ ถ้าใส่น้ำลงไปแล้วตำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะกระเด็นเข้าตา ต้องใช้ยีแบบนี้ค่ะ นี่ ยีให้น้ำตาลละละลาย อ่า ยีให้น้ำตาลละลายก่อน เข้ากันหรือยังคะ
เข้ากันแล้วค่ะ
เข้ากันแล้ว เดี๋ยวเข้ากันแล้ว เอาช้อนตักชิมรสก่อนค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อ้าว ชิมรสชาติก่อนค่ะ ใช้ได้หรือยัง ใช้ได้แล้วเหรอ
ใช้ได้แล้วค่ะ
อ๋อใช้ได้แล้ว เรามาใส่เครื่องกันเลย อ่า พอชิมได้แล้ว ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ ใส่อะไรนะคะ
กุ้งก่อนเลยค่ะ
อ่า ใส่กุ้งแล้วใส่อะไรอีก
มะเขือเทศนะคะ
ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่เลยค่ะ แล้วก็ทำยังไง ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องๆกินได้ไหมแบบเนี้ย
น้องๆกินได้ไหมคะ ถ้ากินได้ก็บอกเลยค่ะ จะได้ตำเองค่ะ
ไหนลองยกสากให้ดูซิว่าหน้าตาส้มตำเป็นยังไงหน้าตาน่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ
เสร็จแล้วทำไงต่อ
ตักใส่จานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันค่ะ
อ่ะค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักจัดใส่จานสวยๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
ไหนบอกให้น้องๆตำซิ บอกน้องๆถ้าชอบตำแบบนี้ได้เลยใช่ไหมคะ รสชาติใช้ได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
นี่ส้มตำสูตรเจ๊เก้า นี่ค่ะ ส้มตำเด็กๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่ากินไหมคะ ไหนลองชิมให้ดูหน่อยสิ ใช้ส้อมสิลูก ใช้ส้อมจะตักง่ายลูก คำเล็กๆ คำเล็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ รสชาติ อร่อยจริงหรือเปล่า แม่ครัวตำเอง ชิมเองเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ น้องๆสามารถทำตามอย่างได้เลยนะคะ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะของเชื้อครัวศศิธรค่ะ
แล้วชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเจ๊ก้าวนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ